เอาเลย
สวัสดีครับสมาชิกครับผมวันนี้ เป็นศึกเพชรยินดีนะครับผมจัดโดยนะครับนายณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์นะครับผม รอบแรกนี่สิบแปดนาฬิกาครับถ่ายทอดสดทาง ทรู โฟร์ ยู หรือว่าช่อง ยี่สิบสี่ นะครับผม มวยจะเริ่มชก สิบแปดนาฬิกานะครับผมรอบแรกนี่ ค่าดูก็ เจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน นะครับรวม เอ ที เค นะครับผม แล้วก็ต่างชาติก็ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน รวม เอ ที เค นะครับผม มาดูนะครับรอบแรกนี่คู่ที่หนึ่งครับผมจากัวพบกับ ปอหอนะครับมาพิกัดเก้าสิบหกปอนด์ทั้งคู่นะครับไม่ต้องลดนะครับผม คู่ที่สองสายเลือดนะครับผมหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เกิน ศูนย์จุดสี่ ก็ ลดแป๊บเดียวก็ผ่านครับเพชรประมวลก็หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดนะครับผม ส่วนคู่ที่สามก็เพชรพนัสหนึ่งร้อยหกปอนด์กับเหนือพยัคฆ์ หนึ่งร้อยหกปอนด์ทั้งทั้งคู่นะครับผม คู่นี้เพชรพยัคฆ์เป็นแชมป์นะครับผมเลยชกพิกัดเกินก็โดนน็อกมาจะไม่โดนปลดนะครับผม คู่คู่เอกกับธนูเพชร กับฤทธิเดชหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เจ้าธนูเพชรเกิน ศูนย์จุดสอง ก็ผ่านนะครับผม รอบที่สองรอบสองทุ่มครึ่งครับถ่ายทอดทางเพจนะครับผมโตโยต้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พบกับอีลิทนักมวยชาวฝรั่งเศสนะครับผม เจ้าโตโยต้าก็เกิน ศูนย์จุดเก้า ก็ลดผ่านเจ้าอีลิทก็ช่าง ผ่านตั้งพิกัดนะครับผมรู้สึกจะมาหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ดจุดแปดนะครับผม คู่ที่หกก็เพชรแสนเก่งหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เพราะรักดินแดงครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันครับไม่ต้องลดนะครับผม คู่ที่เจ็ดครับรองคู่เอกครับผมเพชรพันล้านพบกับลุงวิทยา เจ้าเพชรพันล้านมาเกิน หนึ่งจุดสี่ ครับก็เพิ่งเหยียบตาย่างผ่านเมื่อตะกี้ครับสักสองนาทีตะกี้เองครับผมส่วนเจ้าลุงวิทยาก็เท่าพิกัดพอดีนะครับผม คู่ที่แปดคู่เอกครับดอกไม้ป่าก็พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เกิน ศูนย์จุดหก ก็ลดผ่านเลยนะครับผมส่วนเจ้าเพชรรัตนะก็หนึ่งร้อยสิบปอนด์เกิน ศูนย์จุดแปด ก็ลดผ่านแล้วครับผม อ่ะมวยตัวชอบวันนี้ครับคร่าวๆก่อนให้สองสามลายก่อนนะครับผม ไอ้นี่เจ้าจากัวนะครับผม ยอดมวยครับมีอนาคตจากัวธนูเพชรนะครับผมแล้วก็ดอกไม้ป่าครับสามลายครับผมเดี๋ยวที่เหลือเราเจอกันที่ ประมาณนักสิบเอ็ดโมงเราจะไลฟ์สดอีกทีครับผมอ่ะสมาชิกที่ติดตามก็ติดตามกันได้ครับผมสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับเราเจอกันโดยประมาณนะครับผม นั่นก็ฝากด้วยครับจากัวธนูเพชรแล้วก็ดอกไม้ป่าครับผมเดี๋ยวที่เหลือเราจะไลฟ์สดให้อีกทีนะครับผม ก็ มวยก็สองรอบแค่นี้ครับสิบแปดนาฬิกาเจอกันนะครับผม ช่อง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับผมรอบที่สองก็สองทุ่มครึ่ง ทางเพจนะครับผมโอเคครับผมขอปิดตาชั่งแค่นี้ครับผมมวยก็ลดน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วตามกระดานนะครับผมโอเคครับสวัสดีสวัสดีครับผม